บริษัทที่ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย จะควบรวมกับบริษัทประกันวินาศภัยอื่นได้หรือไม่กอไก่ได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากปลัดกระทรวงการคลังขอไข่ไม่ได้เพราะกฎหมายบัญญัติห้ามไว้คอควายได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนงองูได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ข้อนี้ตอบงองูได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง บริษัทประกันวินาศภัยซึ่งมิใช่สาขาของบริษัทประกันวินาศภัยต่างประเทศจะเปิดสาขาได้ต้องได้รับใบอนุญาตจากใครกอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่นายทะเบียนคอควายปลัดกระทรวงพาณิชย์งองูปลัดกระทรวงการคลัง ข้อนี้ตอบขอไข่นายทะเบียนค่ะ บริษัทประกันวินาศภัยต้องจัดสรรเงินสำรองไว้เพื่ออะไรกอไก่เงินสำรองสำหรับเบี้ยประกันภัยที่ยังไม่ตกเป็นรายได้ของบริษัทประกันภัยขอไข่เงินสำรองสำหรับค่าสินไหมทดแทนคอควายเงินสำรองเพื่อการอื่นตามที่คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกำหนดงองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบถูกทุกข้อนะคะ